สวัสดีครับ JINGJUNG GAMER กลับมากับเกมใหม่ Dragon Ball Gekishin Squadra อ่านถูกว่าไม่รู้ เราจะมาเริ่มเล่นเกมกันนะครับ เกมนี้ก็จะเป็นเกมตีป้อม Dragon Ball ตัวละคร Dragon Ball ก็จะมีอยู่ หลายเกมหลายตัวอยู่นี่ 1 2 3 4 5 6 6 4 6 3 18 9 20 21 22 23 ตัว ตอนนี้มี 23 ตัวแต่คิดว่า น่าจะมีต่อในอนาคต อันนี้ก็จะแบ่งเป็น 3 สาย สาย damage สายแท้งสายเทคนิค <coughs> เราจะเล่นเทคนิค เพราะว่ากำลังทำ quest อยู่ พวก quest อันนี้ก็จะเล่น 2 ครั้งต่อวันอันนี้เทคนิค 54 ครั้ง KO หรือ Assist 54 ครั้งนี่ โคตรเยอะขาดอีก 10 ครั้ง ถามว่าสนุกไหมก็เพลินๆนะครับ เล่นได้วันละ หลายรอบอยู่ <laughs> เกมมันไม่นาน ไม่เหมือนพวกตีป้อม ROV อะไรพวกนี้ ไม่เกิน 10 นาทีก็น่าจะจบเกมหนึ่ง เกมหนึ่งก็ แบ่งเป็นฝั่งละ 4 คนตีป้อมกัน ถ้าเกมทั่วไปเขาจะเป็น 5 คนเนาะ แต่นี้ 4 คน อันนี้เริ่มเกมก็จะเขาจะเลือก เขาเรียกว่าอะไรอะ ความสามารถให้ ต้นเกมนี่สายเทคนิคก็จะมีคูริลิน โกฮัง บู ฟรีเซอร์ และหมายเลข 17ยังไงดีสิ ถ้าเล่นแบบชนะเลยน่าจะ 2 ตัวนี้คูริลินกับโกฮัง เอาจอมันบูแล้วกัน เป็นสายซับช่วยฮิว ถ้าคนชอบดราก้อนบอลเนี่ย น่าจะชอบเล่นเกมนี้ โกคูซูเปอร์ไซย่า3นี่ ขี้โกงแสบ หน้าตาขี้โกงมาก <laughs> โบแจ็คนี่ ดากบอลไดมะ โกคูดากบอลไดมะนะครับ ไปเลยนี่อันนี้ก็มากับ อันนี้ก็เก็บเลเวลกันมากับโกคู ผมก็เล่นไม่ค่อยเป็นหรอกได้เล่นมาไม่นานนี้เอง จะตีป้อมกันตะกี้ก็คือ เทพทำลายล้างของจักรวาลต่างๆ เป็นเหมือนเป็นป้อมอ่ะ อ้าวได้ นะ ขอโทษ ขอโทษได้ไหมล่ะขอโทษได้ไหมล่ะ พลังโจมตีก็จะเบาๆ เราเป็นสายซับไง เห็นเลยเวลา4วิไหมครับเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นแบบ ถ้าเนี่ยจะมีเซนโอมาหยุดป้อมทำให้ป้อมไม่โจมตี นอกจากไม่โจมตีแล้วก็จะไม่สามารถ ฮิว เนี่ยฮิวแล้วถ้าอยู่ตรงป้อมเนี่ยจะฮิว ถ้าเซนโอไม่อยู่นะ
限界に近いかもな。
นี่ดูสายซับ สายซับนะฮะ อิง นี่โกฮังกดอันติโคตรแรง skill หนึ่งของบูก็อันนี้จะขว้างก้อนเนื้อไปเหมือนทำให้ช้าๆ ติดลม ติดก้อนเนื้อพัวพัน อะไร something something อะไรประมาณนั้น ต้องไปช่วยโกคูก่อน นี่โกคูแปลงเป็นซุปเปอร์ไซย่าละ โกคูเนี่ยใครแม่ง เล่นเป็นโคตรเก่งเลย บอลเกงกิลงทีนี้ โคตรโหด อันนี้ก็ทำลายป้อมก็ต้องมากด skill นั่นแหละ ชีวิตมีค่าจะมาสร้างกับจอมันบู ด้านล่างกูไม่ไหวแล้วเนี่ย เดี๋ยวไปช่วยข้างล่างก่อน นี่กดวาร์ปกลับบ้านมีสติ๊กภาพให้ดูด้วย โคตรเท่ โอ้โหโบแจ็คโหดจัด ข้างล่างกูเบจิต้ากับ ใครวะ สู้ไม่ได้เลยเหรอ อิง นี่โกคูนี่โหดจัด
全王様も見ておられますよ。下に行くのね。面白い。もっとやるぞ。
อย่า อย่า
戦う以外にない。お前強いか。俺は強いぞ。
โอ้ ขอโทษครับ ขอโทษครับ ขอโทษครับ
銀河パトロール隊員ジャコ。
โอ้โห โอ้โห ยังโหด
お待たせいたしました。もっともっと遊
โกคูโคตรโหด เซลก็ดุเหมือนกันเว้ย จะเนี่ยจะแพ้แล้วจะแพ้แล้ว <laughs> ฝั่งเราโกคูวิ่งเข้าไปตีป้อมเขาก่อน ก็ประมาณนี้ครับ <laughs> สมควรได้ MVP โหดจัด late game นี่ยังโหดโกคู โหดให้หน่อย โอเคครับผม ก็ประมาณนี้ครับ สนุกดีเนาะ